ห้า เรื่องน่ารู้จักเครือโรงพยาบาล BDMS มากขึ้นโรงพยาบาลกรุงเทพคือ โรงพยาบาลแนวหน้าของประเทศไทยที่มีมูลค่าตามราคาตลาดสูงสุดในอุตสาหกรรมการแพทย์ ถือเป็นผู้นำตลาดอย่างชัดเจน วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับหุ้น BDMS ผู้ผูกขาดโรงพยาบาลไทยกันครับ BDMS คือผู้ประกอบการธุรกิจโรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่ของประเทศโดยมีโรงพยาบาลเครือข่ายในไทยและกัมพูชา และมีมูลค่าตามราคาตลาดเกือบ สี่แสนล้านบาท ถือว่าสูงที่สุดในอุตสาหกรรมการแพทย์ ติดอยู่ในบริษัทที่มีสินทรัพยามากที่สุดในไทย จำนวนเครือข่ายโรงพยาบาล BDMS คือมีโรงพยาบาลมากถึง ห้าสิบ แห่งที่ให้บริการ และเตียงกว่า แปดพันสิบห้า เตียงถือว่าเยอะมากสำหรับเครือข่ายโรงพยาบาลเอกชนขนาดใหญ่ที่สุด และยังมีแผนที่จะขยายสาขาในอนาคต จุดแข็งของ BDMS คือ เครือข่ายที่มีโรงพยาบาลหลายที่ ทำให้แต่ละโรงพยาบาลสามารถส่งต่อคนไข้ได้มากขึ้นและเกิด อี โอ เอส มากขึ้นตัวอย่างเช่น อุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีราคาสูงก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อไว้ในทุกโรงพยาบาล แต่สามารถนำส่งคนไข้จากโรงพยาบาลที่ไม่มีมายังโรงพยาบาลที่มีได้ สัดส่วนลูกค้าของ BDMS คือ คนไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และคนไข้ต่างชาติ สามสิบเปอร์เซ็นต์